ตอนนี้ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าจะมีเทศกาลที่น่าตื่นตาตื่นใจ โดยกรุงพนมเปญเตรียมเฉลิมฉลองปีใหม่เขมรที่กำลังจะมาถึง โดยใช้คำว่าบอนโจชนำทเมย แห่งปีมังกร สงกรานต์วัดพนมจะจัดขึ้นเป็นเวลา 4 วัน ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 เมษายนนี้ โดยบอกว่าภาพที่กำลังเผยแพร่อยู่ในขณะนี้ เป็นภาพสงกรานต์เมื่อปี 2566 เป็นปีใหม่เขมร คาดว่าปีนี้จะมีการจัดงานยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้ว และขณะนี้นะคะ ประเทศกัมพูชากำลังเตรียมยื่นยูเนสโก เทศกาลสงกรานต์กัมพูชา โดยได้มีรายงานว่านายกฮุนมาเนตรัฐมนตรีของกัมพูชา ได้ประกาศแผนเสนอรายชื่อ ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้จำนวน 7 รายการ และทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จำนวน 3 รายการ เพื่อขึ้นบัญชีรายชื่อมรดกโลกของยูเนสโก โดยสถานที่ 7 แห่งที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ คืออดีต M13 พิพิธภัณฑ์ตวนเสเลง วัดบันทายชมา สถานที่ตั้งของอังกอร์เบเรย และพนมดา โบราณสถานภูเขาพนมอูดง ปราสาทพระขันกำปงสวาย วัดเบงเมเลีย และอุทยานเทือกเขาพนมกุเลน ส่วนทรัพย์สินอีก 3 ราย ที่มีการวางแผนยื่นเสนอเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ได้แก่สงกรานต์กัมพูชา กรอมา ผ้าพันคอที่ทอแบบดั้งเดิม และประเพณีการแต่งกายแบบเขมร โดยนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้กล่าวว่าจะมีการเสนอรายชื่อเป็นมรดกโลกของยูเนสโก เพื่อให้ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของชาวกัมพูชาได้รับการยอมรับและอนุรักษ์ในระดับสากล โดยปกติการขึ้นทะเบียนจะใช้เวลาเกือบ 2 ปี และแต่ละประเทศจะสามารถยื่นเสนอรายชื่อเป็นมรดกโลกของยูเนสโกได้ปีละ1รายการเท่านั้น โดยกัมพูชาจะยื่นเอกสารเพื่อขึ้นทะเบียนสงกรานต์กัมพูชาลงในรายการมรดกที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกในปีถัดไปคือปี 2025 โดยคาดว่าจะได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการในปี 2026 ซึ่งสงกรานต์เป็นภาษาสันสกฤตที่ใช้เรียกวันปีใหม่ตามปฏิทินทางพุทธศาสนา ซึ่งเทศกาลปีนี้มีการเฉลิมฉลองในหลายประเทศที่นับถือพุทธศาสนาในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย สปป.ลาว เมียนมา และกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นว่าทางประเทศกัมพูชาได้พยายามทำสารคดี ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า การแต่งกายแบบเขมรโบราณ แต่ว่าเป็นลักษณะการแต่งกายแบบชุดสบายโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่านอกจากจะเคลมชุดไทยวัฒนธรรมไทยแล้ว ก็ไม่เห็นจะคิดอะไรเองได้เลย บางคอมเมนต์บอกว่าบางชนเผ่าในต่างประเทศที่เขาอยู่ในป่ายังมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่เคยก๊อปปี้ใคร แต่ว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลย ทั้งๆที่อยู่ใจกลางเมือง แต่กลับไม่มีอัตลักษณ์ของตัวเอง บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นแรงกระตุ้นดีนะ ให้ประเทศไทยจัดงานให้ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งขึ้นไปอีก จนประเทศอื่นๆไม่สามารถตามเราได้ทัน บางคอมเมนต์ก็บอกพยายามจะโปรโมทความเป็นไทยอีกแล้ว ประเทศไทยจัดมาหลายสิบปี แต่ว่านี่เหมือนกับเป็นครั้งแรกของกัมพูชา ชาวต่างชาติเขาคงจะมองไม่ดีหรอกมั้ง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจริงๆแล้วกัมพูชาไม่ได้มีวัฒนธรรมอะไรเลย ชุดซัมปอตก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ 5 พระราชทานให้แม้กระทั่งปราสาทหินแต่ละแห่ง ผู้สร้างก็คือขอม สามารถดูได้ที่ตัวอักษรที่แกะสลักหิน คำว่าเสียมกุกที่ทุกวันนี้ลบออกไปแล้ว เพราะว่าคำนั้นแปลว่าประเทศสยาม คนเสียมก็คือคนสยาม กุกก็คือชื่อประเทศ คำว่าเสียมกุกก็คือประเทศสยามที่โจต้ากวนบันทึกเอาไว้คนจีนทุกวันนี้ยังเรียกคนไทยว่าเสียมหล่อกุกความหมายก็คือคนสยามประเทศ แต่ทุกวันนี้ขอมไทยโบราณที่ชาวเขมรพูดมา เพื่อจะให้คนไทยเข้าใจตามความหมายที่โจต้ากวนบันทึกเอาไว้ว่าชุดไทยนั้นมีมาตั้งแต่สมัยทวารวดี ซึ่งเขมรไม่เคยมีชุดนี้มาตั้งแต่ในอดีตแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโชคดีเหลือเกินที่ประเทศไทยดำเนินการยื่นจดทะเบียนชุดไทยเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก จะได้เห็นว่าไทยเรามีความงดงามขนาดไหน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ว่าใครที่เลียนแบบคนอื่นก็เป็นได้แค่รองเท่านั้นแหละ ไม่สามารถเอาอะไรมาเป็นตัวจริงได้ บางคอมเมนต์บอกว่าการจัดงานฉลองปีใหม่แบบดั้งเดิมของเขมรโบราณจะต้องมีอาหารประจำถิ่นด้วยนะ แล้วก็ต้องใส่ชุดซัมปอต ซึ่งนั่นเป็นอัตลักษณ์ดั้งเดิมของชาวกัมพูชา สงสัยเขาจะลืมไปแล้วละมั้ง บางคอมเมนต์บอกว่าขนาดไทยยื่นทะเบียนขอจดมรดกโลกชุดไทยกับยูเนสโกแล้ว แต่ชาวกัมพูชาก็ยังคงใส่สบายชุดไทยออกงาน เป็นภาพจำพยายามจะทำให้ชาวต่างชาติเข้าใจผิด สื่อคนไทยได้มองแต่ตาปริบๆ เขมรก็ยังจะไล่เคลมต่อไป ทำไมไม่มีใครมาบอกเขาบ้างว่าควรจะใส่ชุดแบบไหน บางคอมเมนต์บอกว่าภาพในอดีตก็มีบันทึกเอาไว้มากมาย ชุดซัมปอตไม่มีสบาย แต่ว่าปัจจุบันมาใส่สบาย แล้วก็อ้างว่าเป็นชุดดั้งเดิม ทำไมถึงทำแบบนี้ หาเอกลักษณ์ของตัวเองที่แท้จริงนั้นไม่เจอเลย พอเห็นของไทยสวยก็เอาไปใส่จนชิน หลังจากนั้นก็ทึกทักว่าเป็นของตัวเอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าชาวต่างชาติเขาอาจจะเข้าใจผิดได้ คนในประเทศกัมพูชาเอาไปเผยแพร่แบบผิดๆ แล้วก็ยังนำชุดไทยไปเคลมว่าเป็นชุดโบราณของตัวเอง อยู่ที่ไหนก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย บางคอมเมนต์บอกว่าหากไปจัดงานที่ต่างประเทศ คนต่างชาติเขาคงจะเชื่อหรอก เพราะว่าตอนนี้สามารถสืบค้นข้อมูลประวัติศาสตร์จากโลกอินเทอร์เน็ตได้หมดแล้ว เกาะไทยกินทุกฝีก้าว ขนาดจัดงานลองบีชในอเมริกาเขมรยังใส่ชุดซัมปอตอยู่เลย แต่ว่าปีนี้เห็นโฆษณาออกมาว่าจะรักษามรดกวัฒนธรรมของเขมร แต่กลับโฆษณาเป็นใส่ชุดไทยมีสบายซะอย่างนั้น บางคอมเมนต์บอกว่าปกติเวลาจัดงานเขมรก็จะใส่ชุดดั้งเดิมของเขา แต่มาหลังๆเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว ค่อยๆเหมือนชุดไทยไปเรื่อยๆ คนไทยโลกสวยแล้วก็ใจเย็นมากเกินไปหรือเปล่า จริงๆไม่ควรจะปล่อยให้เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว บางคอมเมนต์บอกว่าตอนยูเนสโกรับรองสงกรานต์ขึ้นเป็นมรดกโลก ก็ยังมาบอกว่าเพื่อป้องกันภัยคุกคามต่อวัฒนธรรมไทย แสดงว่าจริงๆแล้วยูเนสโกคงจะทราบเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว ยูเนสโกมองเห็นการด้อยพัฒนาของคนในชาติ และเล็งเห็นความสวยงามของประเพณีวัฒนธรรมไทย ก็เลยรีบให้ไทยขึ้นเป็นมรดกโลก บางคอมเมนต์บอกว่าเข้าใจนะว่าชุดไทยตอนนี้ดังกระหึ่มโลก แต่ไม่เข้าใจว่าประเทศข้างเคียงคิดอะไร อยากจะบอกว่าชุดที่ใส่เหมือนกับชุดไทยมากๆ จะมาช่วยโปรโมทชุดไทยใช่ไหม แต่ว่าดูแลจับนั่นจับนี่มาใส่ แต่งกายได้พร่ำเพรื่อสุดๆ น่าสงสารคนเขมรที่คนเก่งๆและรู้จักวัฒนธรรมของเขมรแท้ๆไม่มีอยู่แล้วทำให้ตอนนี้ทำได้แค่เพียงรณรงค์ให้ใส่ชุดไทย หวังว่าจะขอยืนเป็นวัฒนธรรมร่วม บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารู้ไหม ตอนนี้คนเขมรทำงานอย่างหนัก เพื่อโปรโมทวัฒนธรรมไทย แต่แท้จริงแล้วเขาต้องการจะโปรโมทเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเอง น่าสงสารใจนั้นอยากเป็นไทยใจจะขาด แต่ว่าทำอะไรเองก็ไม่ได้ ชุดโบราณของแต่ละประเทศเขามีบันทึกเอาไว้ และมีชื่อบนแผนที่โลก ทั่วโลกโดยเฉพาะชาวต่างชาติ เขารู้ดียิ่งกว่าใคร ขนาดชุดไทยและชุดลาวที่ว่าดูคล้ายกัน ต่างชาติเขายังดูออกว่าชุดไหนเป็นของไทย และชุดไหนเป็นของลาว แต่ว่าชาวกัมพูชานี่แหละ เพิ่งจะมาพยายามทำชุดแบบที่มีสบาย แล้วก็อ้างว่าเป็นชุดเขมรดั้งเดิม ดูแล้วน่าสงสารจริงๆ